คนไทยชอบคิดว่าการพูดภาษาอังกฤษให้ได้ดีอ่ะมันจะต้องพูดออกมาแล้วมันมีจริตเหมือนเจ้าของภาษา มันจะต้องมีสำเนียงเหมือนเจ้าของภาษา ใครเคยได้ยินอะไรแบบนี้มาบ้าง คือความเห็นส่วนตัวนะ การพูดภาษาอังกฤษแล้วมีจริตเหมือนเจ้าของภาษา มีสำเนียงเหมือนเจ้าของภาษา มันดีไหมเออมันก็ดีแหละ มันทำให้เหมือนกับเรามีเอกลักษณ์เนาะ แล้วก็พูดจามันก็ฟังชัดอะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกก่อนว่าคนพูดภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ในโลกไม่ได้เป็นเจ้าของภาษานะครับ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว หรือว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานอยู่แล้วจะรู้เลยว่า คนที่เราต้องคุยด้วยทุกวันอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของภาษา อาจจะไม่ได้เป็นคนอังกฤษ อาจจะไม่ได้เป็นคนออสเตรเลีย อาจจะไม่ได้เป็นคนจากประเทศอเมริกาก็ได้ใช่ไหมฮะ แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาจะต้องพูดภาษาอังกฤษเหมือนเจ้าของภาษาเท่านั้น สมมุติว่าเราอยู่ในประเทศไทยอ่ะแล้วเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษกับต่างชาติที่ไม่ใช่ฝรั่งแต่อาจจะเป็นเพื่อนในอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพื่อนในเอเชียด้วยกันหรือเป็นคนยุโรปอย่างงี้ใช่ไหมฮะหรือแม้แต่คนที่ไปทำงานที่ออสเตรเลีย หรือไปทำงานที่อังกฤษอ่ะคนที่ทำงานด้วยกันอ่ะไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นอ่ะแต่ว่าเป็นต่างชาติเหมือนกันอ่ะเวลาที่เราคุยกับเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดเหมือนเจ้าของภาษาถูกไหมล่ะเราไม่สามารถเลือกได้ว่าคนที่จะเข้ามาพูดกับเรา คนที่จะมาคุยกับเรา คนที่จะมาเจอเราเนี่ยเขาจะใช้ภาษาอังกฤษสำเนียงอะไร ลูกค้าของเราอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นได้ไหมเพื่อนร่วมงานของเราอาจจะเป็นคนเวียดนามได้ไหมเราเลือกได้ไหมว่าใครจะเข้ามาคุยกับเรา แล้วเขาต้องเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษสำเนียงอะไร คือเราเลือกไม่ได้ถูกป่ะถ้าเกิดว่าคุณได้แต่งงานกับคนอังกฤษเขาพาคุณไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็คนรอบตัวมีแต่คนอังกฤษแท้ๆเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็การพูดภาษาอังกฤษในแบบของเราเองนะหรือว่าแบบพูดสำเนียงติดแบบไทยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันผิดบาปนะหลายครั้งมันเป็นเสน่ห์ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษอะแล้วตั้งเป้าว่าอยากจะพูดจาให้แบบดูดีเหมือนผู้ดีมีการศึกษาพูดให้เหมือนเจ้าของภาษาอะไรอย่างเงี้ยตั้งเป้าไว้แบบนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกัน แต่ว่าสมมติว่าเราพยายามทำแล้วอะมันดันทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองว่าแบบเราไม่เก่งหรืออะไรนะแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ไปพัฒนาทักษะด้านอื่น ๆ ด้วยไม่ใช่แต่ว่าโฟกัสเรื่องสำเนียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะโฟกัสทักษะด้านอื่น ๆ ด้วยคืออะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเขียน writing ไหมทักษะการฟังสำเนียงที่หลากหลายไหมหรือการใช้คำศัพท์หรือไวยากรณ์ที่แบบมันหลากหลายในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเพิ่มพูนความรู้ของเราไม่ต้องไปโฟกัสที่เรื่องสำเนียงเพียงอย่างเดียว หรือว่าการออกเสียงเพียงอย่างเดียว การออกเสียงสำคัญไหมสำคัญ แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็สำคัญเหมือนกันนะ คือมันส่งเสริมกันไปหมดนะ คือถ้าเสียงเราได้แต่เราไม่เข้าใจคำศัพท์ที่พูด หรือถ้าเสียงเราได้แต่ว่าเราไม่เข้าใจไวยากรณ์ที่เราพูดออกมา มันก็อาจจะไม่เต็มที่ แต่ว่าบอกอย่างนี้ก่อนนะ เราเรียนภาษาอังกฤษเราไม่จำเป็นต้องพูดที่เหมือนเจ้าของภาษานะ ถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญอันนี้ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ อย่าไปดูถูกคนอื่น ถ้าเกิดว่าเราเรียนภาษาอังกฤษไปแล้ววันหนึ่งเราแบบเราสำเนียงเป๊ะเราพูดเป๊ะออกเสียงเป๊ะใช่ไหมอย่าไปดูถูกคนอื่นที่เขายังทำได้ไม่เก่งหรือยังทำได้ไม่ดีเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่เขากำลังเรียนรู้อยู่นะครับ เรื่องของการพูดชัดไหมอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นการแข่งขันกับใครอะเราไม่ต้องไปแข่งกับใครอะเรื่องการออกเสียงเรื่องสำเนียงเนี่ยมันเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเองโฟกัสที่ตัวเราเท่านั้นเนาะเรื่องเสียงหรือสำเนียงเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้ภาษาเนาะก็อย่าไปกังวลมากเกินไปว่าจะต้องพูดให้เหมือนเจ้าของภาษานู่นนี่นั่นทำได้ก็ดีทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเน้นสื่อสารให้ชัดเจนและตรงความหมาย ถึงมีสำเนียงไทยติดมาก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรโอเค